สวัสดีค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่นบ้านนากาชิมะนะคะ มาม่าเองค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ใหม่ของบ้านนากาชิมะค่ะ ก็คือมาม่าจะพามาดูว่าแม่บ้านญี่ปุ่นอย่างมาม่านะคะ ทานอะไรบ้างในมื้อกลางวันค่ะ ทุกๆวันตอนกลางวันนะคะ เวลาที่ป๊าป๊ากับเด็กๆออกไปทำภารกิจนอกบ้านนะคะ อยู่คนเดียวเนี่ยมาม่าทานอะไรบ้าง ขอบอกเลยว่า 99% นะคะ จะเป็นอาหารไทย เพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหม สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ในญี่ปุ่นเนี่ยด้วยอาหารไทยนะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ทานอาหารไทยนะ ชีวิตก็จะไม่มีความสุขขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนติดตามคอนเทนต์ใหม่นี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครชอบนะคะ หรือไม่ชอบยังไงก็แนะนำมาม่านะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปแรกนะคะ ว่ามาม่าทานอะไรบ้างค่ะ
กลางวันวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทานห่อหมกย่างค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อยากทานมากก็เลยทำห่อหมกแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ ก็เอาห่อกระดาษฟอยล์แบบนี้ แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ ทำแช่ฟรีซไว้เวลาจะทานนะคะ ก็เอาออกมาละลายแบบนี้ แล้วตอนนี้ก็เตรียมเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะย่างให้มันสุกแล้วก็ไปราดข้าวสวยร้อนๆค่ะ อันนี้เมื่อเช้าเอาละลายน้ำแข็งไว้แล้วนะคะ ก็เอาไปปิ้งอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาโอเคไหมนะคะ แต่ลองชิมแล้วห่อหมกรสชาติอร่อยใช้ได้แบบตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำปลาพริกนะคะ ที่ใส่หอมแดงแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะหั่นแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ หั่นแบบหยาบๆเลย ก็เดี๋ยวจะหั่นแบบใหญ่ๆมั่งนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปใส่น้ำปลากับมะนาวนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ มีรอยไม่ไหม้ จะแอบเปิดดูไหม หรือเดี๋ยวจะเปิดทีเดียวดี <laughs> ตื่นเต้นน่ะ แอบแง้มดูก่อนได้ไหมคะ โอ้ มันมีน้ำ ต้องเอาให้ย่างให้มันแห้งๆ ใส่น้ำปลาไปนะคะ แล้วก็ผสมกับมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ จะใช้เป็นน้ำเป็นขวดแบบนี้นะคะ แต่มันไม่เหม็นนะคะ ก็หอมๆอร่อยดีค่ะ ก็จะประหยัดแล้วก็สะดวกกว่าที่เป็นลูกนะคะ ถ้าต้องมีติดตู้ตลอด คือถ้าเราหาแบบเป็นลูกไม่ได้ก็ทานแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ โอเค ทุกคนคะ ตอนนี้มาม่าเปิดห่อมาดูนะคะ คือว่า มันช้า ผ่านตะแกรงนะคะ มันช้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาตะแกรงออกนะคะ สรุปเอามาย่างในกระทะนะคะ ใส่โดยตรงเลยละกัน มันได้รูปร่างแบบเหมือนห่อหมกหน่อย ก็โอเคแล้วนะคะ ได้ฟีลนิดนึง แต่ว่าการย่างเนี่ยก็เอามาย่างในกระทะนะคะ ดูๆไปก็เหมือนไข่ม้วนเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่โอเคมันมีความย่างความหอมหน่อยก็โอเคนะ คราวหน้ารู้แล้วว่าเราควรจะย่างก่อนเราค่อยนำไปเก็บแล้วกันเนาะ แต่ก็โอเคเอามาย่างแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ พวกใบมะกรูดอะไรมาม่าโรยไปด้านในแล้วนะคะ อันนี้จะไม่ได้มีท็อปปิ้งค่ะ แต่จะทำเป็นห่อหมกหอยนางรม เอ้ย <laughs> ห่อหมกหอยแมลงภู่ อันนั้นจะทำท็อปปิ้งด้วยนะคะ อันนี้กะจะเอามาย่างก็เลยไม่ได้ทำท็อปปิ้งค่ะ โอ้ ใช้ได้แล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ห่อหมกย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลาก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตักข้าวกันเลยค่ะ ข้าวหอมมะลิร้อนๆนะคะ หอมมากๆเลย น่าทานมากๆเลยค่ะ มื้อกลางวันเนี่ยก็จะทานเยอะหน่อยนะคะ มาม่าโอ้เสร็จแล้วก็เอาน้ำปลาพริกกับหอมแดงนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ มาม่าจะใส่มะนาวเยอะนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเค็ม แต่ก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาไปหมดนะคะ เอาแค่ตรงพริกๆก็พอค่ะ พริกๆกับหอมแดงนะคะ ราดลงไปจุกๆให้เหมือนในคลิปของแบบเจ้าดังๆเลยนะคะ แบบอยากทานมาก โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Mission Complete นะคะ
ทุกคนคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> ในความพยายามนะคะ ที่อยากจะกินอาหารไทยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูหน้าตาแบบว่าเลิศมาก น่าอร่อยมากๆเลยอ่ะ แบบเปรี้ยวปาก <laughs> น้ำลายสอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชิมนะคะว่ามันอร่อยไหมนะคะ จริงๆก็ชิมไปแล้วแหละ ทานไปแล้ว หมายถึงว่าห่อหมกที่เป็นห่อหมกหอยนางรมนะคะ แล้วก็ชิมไปห่อหนึ่งแบบไม่เอามาย่าง ไม่ราดข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ราดข้าวจะทานกับไอ้หอมแดงกับพริกด้วยนะคะ วินมาก มีความสุขมาก อร่อยมาก เด็กๆกับป๊าป๊ากลับบ้านมาจะต้องพบความ อารมณ์ดีของมาม่าแน่ๆวันนี้นะคะ เพราะว่ามีความสุขแล้วฟินแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่แบบ เกิดมาเป็นคนไทยนะคะ อยู่ไทยมาจน 30 ปีนะคะ แบบว่ามันได้เราก็เป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะ ที่สอนทำอาหารนะคะ อาหารไทยอร่อยอร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวทานมื้อนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะ เตรียมตัวออกไปข้างนอกนะคะ จะไปซื้อของซุปเปอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ คงมีแรงแล้วตลอด1วันนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย มื้อกลางวันของวันพรุ่งนี้นะคะ มาม่าจะเตรียมส่วนหนึ่งไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเด็กๆนะคะ มีแข่งบาสกับสโมสรตั้งแต่ตอนเช้าเลย แล้วก็มาม่าก็จะต้องพาเด็กๆไปแข่งบาสด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องเตรียมอาหารกลางวันของตัวเองไป ส่วนเด็กๆเขาก็จะทานโอเบนโตะนะคะ ของทีมเขาก็สั่งมาให้ค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยก็ต้องเตรียมไปเองนะคะ แล้วก็มาม่าจะทำต้มยำไปนะคะแล้วเคยทำไปครั้งหนึ่งเราให้เพื่อนๆในทีมบาสนะคะ ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ชิมแล้วเขาก็ชอบกันมาก ครั้งนี้มาม่าจะทำอีกก็เลยลองไปบอกในกลุ่มนะคะ บอกในกลุ่มไลน์ว่าจะทำไปนะ มีใครอยากทานบ้างก็ ให้เอาซุปจามา ก็คือเป็นภาชนะใส่ซุปนะคะ ก็คือแต่ละบ้านเขาจะมีเวลาหน้าหนาว ใส่แล้วมันก็จะแบบอุ่นนะคะ อย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ย ข้างในก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ จะเป็นที่เก็บซุปอะไรแบบเนี้ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกบ้านที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีกันนะคะ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่าใครอยากทานก็เอานี้มานะใส่ไปจะได้สดร้อนๆอุ่นๆ เดี๋ยวมาม่าก็จะเตรียมส่วนหนึ่งไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นซุปใส่กุ้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ด้วยจะได้แบบมีความหอมของซุปนะคะ ก็เป็น รวมมิตรละกันต้มยำรวมมิตรน้ำใสนะคะ แต่ก็จะใส่ต้มหัวกุ้งด้วยให้มันแบบมีซุปมีความหอมของมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมหั่น เครื่องนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตื่นมาเช้าวันใหม่แล้วนะคะ เตรียมมา standby ที่ครัว แล้วก็เตรียมทำต้มยำใส่ถ้วยไปให้เพื่อนๆนะคะ
นี่ก็เป็นถ้วยซุปเก็บความร้อนนะคะ ที่เพื่อนๆในทีมเอามาให้นะคะ มาขอรับต้มยำกุ้งจากมาม่าค่ะ แล้วเขาก็น่ารักนะ แต่ละคนก็จะมีแบบขนมหรือว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมาเขียนมาขอบคุณนะคะ น่ารักดี ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ หอมแล้วค่ะ ใส่เห็ดไมตาเกะลงไปนะคะ เห็ดไมตาเกะก็จะคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้าค่ะ พอทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกได้เลยค่ะ กุ้งกับหมึกนี่ต้มแค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวค่ะ เดี๋ยวจะใส่ใบกะเพรากับต้นหอมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้รีบมากๆเลย ขออนุญาตไปตัก แล้วก็เตรียมตัวไปพาเด็กๆไปแข่งก่อนนะคะ あ、これ動画どうですか？
アロイカ。
OK。映りたい。どうですか？อร่อยไหมคะ？อร่อยไหม？อร่อยไหม？
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยไหมคะ？อร่อยค่ะ なんか可愛いこぶってるゆいちゃん。ちょっと。อร่อยไหมคะ？อร่อยไหม？
อร่อยか？
อร่อยค่ะ
อร่อยか？
อร่อยค่ะ
อร่อยか。
และนี่ก็เป็นเพื่อนๆในทีมสโมสรบาสที่พี่โอกิกับอิโตะอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่างชมกันว่าอร่อยมากๆด้วย วันนั้นนะคะรีบมากๆก็ไม่ได้ทันถ่าย finish look ให้ดูเลยนะคะ ว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง อันนี้มาม่าก็เก็บไว้ทานเองนิดนึงค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูวันหลังนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นมื้อกลางวันในวันที่2ของมาม่านะคะ
สวัสดีมื้อกลางวันนะคะ เมื่อกี้นั่งตัดต่อคลิปอยู่ค่ะ แบบปวดตามากเลย เราก็หิวด้วย ตอนนี้ก็เลยเข้ามาหาอะไรกินในครัวนะคะ มื้อนี้ไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยค่ะ เพราะว่ามีแกงส้มนะคะ วันนั้นแกงส้มเอาไว้หม้อมาเริ่มเลย ก็แบ่งทานไปก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะทานแกงส้มอีกนะคะ แล้วก็
มีหมูทอดก็คือเหลือเก็บไว้นะคะ เมื่อวันก่อนมั้งก็เดี๋ยวจะทานเป็นแบบ feel ข้าวแกงนะคะ แกงส้มกับหมูทอดอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แกงส้มที่เหลือ ไปร้านไทยมาวันนั้นก็เลยซื้อปลาดุกมาค่ะ เป็นแกงส้มผักรวมนะคะ ใส่ผักกาดดองด้วยแล้วก็ปลาดุกด้วย เดี๋ยวอุ่นก่อนนะคะ หมูทอดก็เดี๋ยวเอาไปอุ่นเหมือนกันค่ะ จริงๆอันเนี้ยอุ่นแบบเตาปิ้งหรือว่าแบบ เหมือน toaster อะไรแบบเนี้ยก็มันก็จะกรอบนะคะ แต่ว่า ทอดค่อนข้างจะแห้งแล้วแหละ เดี๋ยวมาม่าจะเวฟเอาแล้วกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มาตักข้าวรอก่อนนะคะ เมื่อกี้หุงข้าวเอาไว้ค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ ปกติจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่า วันนี้นะคะครั้งที่แล้วไปซื้อที่ร้านไทยอ่ะแล้วก็แบบได้ข้าวอันนี้มา ข้าววรรณภพนะคะ สวยอะแบบหุงขึ้นหม้อมากๆ หอมแล้วก็แบบนุ่มด้วยค่ะ จากที่สัมผัสนะคะ เดี๋ยวลองไปชิมก่อนว่า อร่อยไหม แต่ดูก็รู้นะคะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ข้าวนุ่มแล้วก็แบบเป็นเม็ดสวยมากๆเลย เมื่อกี้ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักราดข้าวเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหมูทอดใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวราดแกงนะคะ แกงส้มปลาดุกผักรวมแล้วก็หมูทอดค่ะ ตอนนี้ตักข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนค่ะ ทานเสร็จแล้วก็จะไปตัดต่อคลิปต่อนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันตามที่ request มาให้มาม่าลงคลิปบ่อยๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปของมาม่าของบ้านนากาชิมะนะคะ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มาม่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เวลาที่มาม่าสอนทำอาหารญี่ปุ่นในคลาสเรียนออนไลน์ของมาม่านะคะ ก็จะชั่งตวงวัดวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันแบบง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 7 คลาสเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วมาม่าก็เอาคลาสเรียนทั้งหมดมาจัดโปรโมชั่นนะคะ แบบแถมกันไปแบบเยอะๆเลยค่ะ สมัคร 1 แถม 1 นะคะ สมัคร 2 แถม 2 คลาส แต่ถ้าใครสมัครเรียน 3 คลาสนะคะ ก็แถมไปเลย 4 คลาสเรียนค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปสมัครได้ที่ line@nakashima.home ค่ะ
สมัครเรียนแล้วนะคะ สมัครแค่ครั้งเดียวก็จะสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ คลาสเรียนไม่มีวันหมดอายุค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็คือส่งคำถามมาถามได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆนะคะ น้องแอดมินจะคอยดูแลอยู่ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ย น้องก็จะส่งมาให้มาม่าตอบคำถามเรื่องอาหารทุกอย่างเองโดยตรงเลยนะคะ ยังไงก็ไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แล้วเจอกันในคลาสเรียนค่ะ